เออพอแล้วพอแล้ว
มีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะ
ปื๊ดโถเนาะ
นี่สามีสิไปเฮ็ดจามมื้ออื่น
อืมอืม นั่นนี่พี่น้องเนาะจิดูจิดุยอยู่ จินี่เมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็มีแต่งานดองงานบุญมื้ออื่นจักบุญแน่ดองน้ำ
บ้านพวก
โพดโพแม่น
อันแกงหน่อไม้
ถ้าแม่เราโอ้ยยอมเลยเรามีแต่เวียกแต่งานบ่พอสิได้ลงไปกลมันมื้ออื่นโจ้ให้เด้อเรา
มันก็
อ่า
บ่ได้ไปเป็นเดือนเลย
ได้ เฮาได้เฮ็ดแล้วสิได้มันเรา อ่าโถเนาะยามแลงก็ช่างมีหอยอันนี้แท้นี่
หอยเชอรี่อ้วนๆพี่น้อง
หอยเชอรี่ โอ
โดย้สบายด
ยเอา สบายีดีเนาะ อ่า
วันนี้ต้มหอย
ถือว่า มื้อนี้โชคดีพี่น้องเอ้ยได้กินต้มหอยเพราะว่าโดนเติบเลยได้นี่ อ่าที่บ่ได้
เออ
อ่า หาหอกหาหอยมาต้มกินนี่
วิธีการปรุงหมอของสามีนะเออหอย
เออเออเนาะเอาคักได้เนาะบ่ได้กินได้นี่
ความลงเลย
อืม
มีต้มหอยแกงหน่อไม้มื้อนี้
แล้วก็แกงหน่อไม้
หอยอันทอพอไปใส่หม้องแล้วเราเก็บมานำเด้พอได้กินอยู่หอยเชอรี่ทำน้องสะใหญ่
อื ม หอยปังนี่บ่มีเนาะหอยปัง
หอยปังดักเลย
หอยปังหายากพี่น้องเอ้ย อ่ะถือว่า บ่ได้ อ่าจังใดมีคลิป อ่ากินข้าวเนาะหรือว่านั่งกินข้าวอยู่เฮือนอยู่ชาน ลงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกระโดนเลยได้นี่
กินทีเดียวว่าแต่
เออพอแล้วพอแล้ว
มีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะ
ปื๊ดโถเนาะ
นี่สามีสิไปเฮ็ดจามมื้ออื่น
อืมอืม นั่นนี่พี่น้องเนาะจิดูจิดุยอยู่ จินี่เมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็มีแต่งานดองงานบุญมื้ออื่นจักบุญแน่ดองน้ำ
บ้านพวก
โพดโพแม่น
อันแกงหน่อไม้
ถ้าแม่เราโอ้ยยอมเลยเรามีแต่เวียกแต่งานบ่พอสิได้ลงไปกลมันมื้ออื่นโจ้ให้เด้อเรา
มันก็
อ่า
บ่ได้ไปเป็นเดือนเลย
ได้ เฮาได้เฮ็ดแล้วสิได้มันเรา นี่
ก็แม่นอยู่ค่ะคือช่วงที่อันที่ก่อนๆผัดสามีเพิ่นไม่เกณฑ์ขึ้นเราก็เลยบ่ได้ไปกลนน้ำเพิ่นบัดทิศต่อมาก็มีงานก็เลยบ่ได้ไปเลย
อืม กับ กับหากำลังเขียนขยะนี่ได้อ่า
บ่
งานก็ได้เอามาต่อเลย
ก็ยังว่า
ชุมเราก็บ่ค่อยได้ไปคือกัน
ยากนำเวียกบ้านการเมืองแล้วก็บ่พอได้ไปค่ะบ่ไปพร้อมกันผัดบ่พอได้ไปใดไปผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้บ่จัก
เอามาบ่ได้อีก
เครื่องอันอุปกรณ์ในการกลขนเข็นนั่นนี่เนาะมันยากอ่ะ
โอเคโอเคเนาะ
เฮาผัดบ่แม่นว่าสิอยู่ใกล้คันคือแบบคืออยู่สวนเฒ่าแม่โตใกล้หน้าน่ะตื่นมาแล้วลงโลดน่ะสิได้อยู่นั่นน่ะไปผู้เดียวกะ
อ่า นั่นมันต้องได้เอารถเอาหยังไปแก้
นี่ผัดไกลมันต้องไปรถไถหลายคนอีก
มาบัดนี้พี่น้องผู้ลูกสาวเคาะปึ้ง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 อยู่เฮือน
เสียงลูกสาวก็หาอยู่เทิงพู้นอันนี้ก็ไข่เป็ดน้ำเฮือนนะ
อ่าอ่ะเนาะสองมีกินแล้วบ่
โอ้ จะไม่กินแล้วได้เป็นมือกล้องให้
อ่าเนาะ มา
เสียงลูกสาวอยู่เทิงนำมาเฒ่าเคาะเปิงๆอยู่พุ่นละ
มามาเด้อพี่น้องเลยเนาะนั่งลงกระบี่ได้ไหมเนาะ
เอาเบิ่งอันนี้สิ
เห็นเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่เนาะได้แล้วเนาะ
<laughs> เห็นอยู่ดอก
เอาพี่น้องเลยจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเลย ขออยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ มามากินข้าวแลงกันกับบ่าวต้า
สามีนะกินก่อนแล้วเนาะเผื่อเพิ่นมาสามีอยากก่อน
อ่า
พอเปลี่ยนกันเอาน้องมินี่กับแม่เฒ่าเปลี่ยนกันกิน
โอ้ย เรื่องกินข้าวนี่บ่ต้อง บ่ต้องขาดอกเนาะพี่น้องหิว
ว่าสิไปอาบน้ำมาแล้วพอดีบ่าวตามาแต่นาก็เลยมาจับกล้องให้ก่อน
เนาะคักเลย
ตั้งกล้องไว้ก็บ่ได้อีก
เออได้เฮือนได้แต่ว่า หาที่เขาเด้มาตั้งไว้เจ้าก็ได้
เสียงลูกสาวอยู่เทิงหัวพวมเพิ่นขึ้นอยู่นำแม่เฒ่านี่ก็
อืม
หกโมงสิเจ็ดโมงแล้วบ่แล้วสิไปอาบน้ำเพราะว่าจิหน่อยดึกจิหน่อยเพิ่นเพิ่นลงมาแล้วพัด
อืม
อยากไปอาบอีก
เออ
เพราะว่าช่วงตอนแรกนะน้องมินนี่เพิ่นสิติดเซาเม
ตั้งกล้องก็ได้
เพราะว่านอนอยู่อันห้องเด้ถ้าช่วงกลางเว้นติดแม่เฒ่าเซาเมสิไปเอาในปบแล้วได้กลางเว้นนะ
พอนี่บ๊ายบายแล้วพี่น้องหยอกแต่บางข้างบางคราว
พอนะหยอกได้ตอนเช้าคันตอนแรกมาก็บ่อยู่อีกนำพอ
หอนอย่าง เดี๋ยวไปเอาติ๊บเข่าก็ได้มาตั้งไว้อ่า
โอเค เสียงหอยกบๆเลย
มาพี่น้องมา หัวหอย จำกระปั้น
ฮ้อนแทน <laughs> ต้มบดอดเวทเนาะ
อื ม อืม
เดี๋ยวว่าสิแสบฮ้อนว่าซั่น นี่หาไหลแต่อยู่นอกบ่
อยู่ไหน ทำอยู่นอกคนมาเข้าไว้
บ่
อืมพักแยะ
เออลืมพักอันนะสิกินบ่
อืม
ผักอันผักคะหรือว่าผักอัน
อืมกับตำหูกับข้าวแค่
นั่น เอ้า บ่ต้าซื้อมาแต่ว่า สะเมบ่ทันกล้ากินก็เลยบ่ได้ใส่แกงให้ยายบ่ต้าอยากแกง
อืม ว่างแล้ว
เพราะว่าถ้าแกงใส่บ่กินก็มันขึ้นก็เลยบ่กล้าเฮ็ด
นี่พี่น้องเนาะ
เพราะว่าย้านย้านยังคลำกำหั้นนะ
อ่า
เพิ่นว่าประมาณปีหนึ่งจึงให้กินผักคะนะมันแห้งบ่
อืม
ที่จริงอะสามีน่ะมักๆนะแกงหน่อไม้ใส่ผักคะนะ ตอนก่อนสิได้น้องมินนี่พาซื้อมาแกงใส่ผักคะเวลามันกินว่ะ บัดนี้ออกกินแล้วก็อดกินจนไปสอดปีหนึ่ง อีกสองเดือน
ขออนุญาตในการกินเด้อเนาะพี่น้องเนาะมันก็อาจจะ อ่า บ่สุภาพไปเลยนะ ผักขะเรือผักชะอม
ผักชะอมกินกับตำบักหุ่งเนาะเจ้าเนาะ ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะ
เมื่อฝนตกไปจับอึ่งมาต้มมันก็ อยู่กัน อยู่ทางเหนือ ผ้าเหลืองยากยากอยู่เลย ทางฝั่งไทยตกอยู่บ่เนาะ อืม ไข่หอยสุรี่เนาะ กดกดปลาว่ะฮะ มีเห็ดเข็มใช้ลายสุดยอดเลยพี่น้องแกงมัน ช่วงนี้ผมค่อยได้กินเรื่อย ช่วงน้ำนานน้ำไม่ลาย หอยสุรี่เขาต้องเอาหัวมันออกนะ เอาตาม ขออนุญาตครับ อืม นี่ โอ้ย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ตามเองพี่น้องเนาะ ว้า อือหือ ยำยำกึดกึด อยากแก่ครับ
กินแห้งเลยเด้อ
หืม
กินแห้งเลยว่ะ กินผักคะนะ รู้ว่าสำเนียงบิดงานเนาะไปกินเลยอะ จะหาอยู่กำใหม่ดีนะได้ขึ้นไปซื้อกับพี่นะ กินมันแห้ง
ยำกระดูกหมูเนาะ อืม
อากาศเย็นมากเลยฝนตกแล้ว
เห็นนะ พี่อ้ายกับน้องเคยเพิ่นกินซอยจุเนาะพี่น้องป๊าดน้ำลายไหลนะเพิ่น ตับหวานว่าซั่น เออโธ่ ไข่เป็ดเนาะ อืม ผู้ใดบ่กินเสียงดังครับ ขอโทษขออภัยมันเด้อพี่น้องเลยนะมันสิว่าคือกินบ่มีมารยาทแท้แบบ อ๋อจูลี่ยามนี่ตุ้ยครับเลยเนาะ อืม เต็มอยู่สิรู้ เพราะว่ายังบ่ไข่เนาะ แบบมันยังบ่ไข่ออกอ่ะ อืม ผักแยะกับเพิ่นเอา หมดกลางแกมเลย อืม อืม อยู่ข้าวพี่น้องเนาะ ไปกินข้าวแต่เว้น อืม อืม แซ่บนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นแกงหน่อไม้ไร่นี่ป้าแห้งสุดยอดเลย ต้มอึ่งใช่ไหมมะขามอ่อนเฮ้ย มีกับไข่น้ำพี่น้อง ให้มาว่าเลย แต่ว่าแต่ว่าหอยเชอรี่นี่ หัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ อื้อหือ ยำเอ็นอ่อนพี่น้องเนาะ กวบกวบ หอยเชอรี่นี่ หน่วยสีสีทองพี่น้องเนาะ นี่ อ่าหน่วยสีทองสีอ้วนกว่าหน่วยสีดำ แต่หน่วยสีดำบางที่นี่ บ่ค่อยอ้วนพี่น้องเนาะ มีดอกมะเอื้ออะไรพี่น้องเนาะ ดอกมะเอื้อแล้วดอกผักทอง อืม อืมเผ็ดพี่น้องครับ ตามหอยปังนี่ เราสามารถกินทั้ง ขี้ทั้งไข่มันได้ หอยเชอรี่ยันเมา อ่าโดนนะพี่น้องอิ่ม หอยเบิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพี่น้องเนาะเจ็ดหมากไข่หน่วยหนึ่ง เก่งไหม เบิ่นเป็นคนเดียวนะพี่น้องเนาะ อ่ะอิ่มคักปานยังพี่น้องในปานนี้มีแต่ว่าคือจะได้ขอตัวจบคลิปกันเด้อบาดนี้เนาะถ้าว่าอยากให้ทางบ่าวต้า อ่าเฮ็ดอีหยังกินเมนูใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเมนูใดเมนูใดเนาะหากินได้หรือว่า หาซื้อ มาเฮ็ดกินได้ก็อ่าสิลองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย